ยังไม่ได้แต่งงานนะยังไม่ได้มีทะเบียนสมรสสามารถเก็บไข่ได้หรือเปล่า แล้วทำไมเราถึงจะต้องเก็บไข่เอาไว้ก่อนด้วย สวัสดีค่ะ หมอดรีมนะคะ แพทย์หญิงวรัญญาสิริธนาสารค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมมากนะคะ ในการที่ผู้หญิงจะทำการวางแผนเอาไว้ก่อนว่าจะมีลูกที่อายุเท่าไหร่ ดังนั้นการเก็บไข่เอาไว้ก่อนก็คือคำตอบค่ะ แล้วถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานนะยังไม่ได้มีทะเบียนสมรส ผู้หญิงสามารถที่จะเข้ามาเก็บไข่ได้หรือเปล่า ซึ่งข้อดีของการที่เก็บไข่เนี่ยก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ใบทะเบียนสมรสค่ะ ส่วนอายุที่ควรที่จะมาเก็บไข่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าในตามงานวิจัยเขาว่าอายุที่เหมาะสมก็คือที่อายุ สามสิบเจ็ด ปี แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผู้หญิงเราอายุเกิน สามสิบห้า ปีขึ้นไป ทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณของไข่ก็จะเริ่มลดลงแล้วนะคะ และคำถามต่อมานะคะที่ถามกันมากเลยก็คือ จะต้องเก็บไข่เอาไว้ทั้งหมดกี่ใบถึงจะได้ลูกหนึ่งคนนะคะ ทุกคนลองคิดตามนะคะ สมมติว่าเรามีไข่ที่แช่แข็งเอาไว้ทั้งหมด สิบ ใบ ละลายออกมาอย่างน้อยก็จะได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี หลังจากนั้นจะกลายเป็นตัวอ่อนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ เราก็จะเหลือตัวอ่อนที่ใช้ได้จริงๆเนี่ยเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำถามที่ถามหมอว่าจะต้องเก็บไข่เอาไว้ทั้งหมดกี่ใบ อันเนี้ยอาจจะต้องขึ้นอยู่กับในคนไข้แต่ละรายไปค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือแล้วทำไมเราถึงจะต้องเก็บไข่เอาไว้ก่อนด้วย สมมุตินะคะว่าเรามีแผนอยากมีลูกตอนที่อายุ สามสิบห้า แต่ว่าเราเก็บไข่เอาไว้ตั้งแต่ตอนอายุ สามสิบ เพราะฉะนั้นตอนที่เราท้องลูกของเราก็จะได้ไข่คุณภาพตอนเราอายุ สามสิบ ค่ะ ก็คือมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่า และมีโอกาสที่จะตัวอ่อนผิดปกติน้อยกว่านั่นเองค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ช่วยผู้หญิงยุคใหม่ในการวางแผนได้ง่ายมากขึ้นทีเดียวค่ะ หากใครที่มีแผนการในอนาคตที่เราวางเอาไว้แล้ว ก็อย่าลืมนะคะ เรื่องมีบุตรเนี่ยก็สำคัญขอให้อยู่ในแผนของเราด้วยเหมือนกันค่ะ